สวัสดีครับคุณผู้ชม เรามาแบก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี หน้าใหม่กันนะครับ ช่วยแบก เอฟ ซี เออ อยู่เวฟสิบห้าแล้ว ไวมาก จบไวไหมก็ไม่ไวมาก มาแบกผู้เล่นใหม่ ไม่ไวแต่ทำให้ผู้ติดตามหน้าใหม่ มี มีเงินเอาไว้สุ่มตัวละคร ถ้าเราช่วยเหลือกัน เดี๋ยวก็จะมีคนมาช่วยเหลือเราเอง อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ การทำดีให้คนอื่น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ก็เหมือนกับคุณผู้ชมที่ช่วยกันติดตามช่องผม ตอบแทนคุณด้วยของขวัญจากเกม Roblox ต่างๆที่ผมพอให้ได้ เรียบร้อยครับ แบกผู้เล่นใหม่สองคน ผ่าน รอบนี้ผมก็แบกให้น้องผู้เล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราจะได้ไปดู Dark Speaker Man กับ ที วี Man ว่าตัวไหนจะดีกว่ากัน โอเคนะ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ อาจจะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Dark Speaker Man ซะแล้ว เพราะผมเทรดไปแล้ว แต่ว่าได้ตัวนี้มาแทน Last Camera Man คิดว่าคุ้มไหม ส่วนตัวผมว่าก็คุ้มแหละถ้าฟาร์มเงิน งั้นก็ลงคลิปอย่างอื่นแล้วกัน เปลี่ยนกลางคัน เทรดเทรด เพื่ออะไรกันครับทุกคน มาทดสอบ เป็นระหว่างตัว Camera Man กับ Camera Woman แล้วกันนะครับ เล่นได้ไหม หรือไม่ควรเล่น เริ่มจากการทดสอบที่ Camera Man ถือปืนพก ราคาของ Camera Man หนึ่งร้อย ราคา Camera Woman แปดสิบ ลองดูว่าคุ้มไหม ใครคิดว่าสู้ได้กดหนึ่ง ใครคิดว่าใครที่คิดว่าสู้ไม่ได้กดสองนะครับ ในคอมเมนต์ สู้ไหวไหมเนี่ย ดูแล้วไม่น่าไหวเลย ดูซิว่าคุ้มค่าไหม เวฟที่ยี่สิบ ตอบดูว่า Cameraman ที่ถือปืน จะใช้งานดีกว่า Speakerman ธรรมดาหรือไม่ รอดไหมเนี่ย เหมือนไม่น่ารอดเลย เออ ถ้าไม่รอดก็ขาย เกมก็จบไปที่ สิบหก นาที ผมก็เลยคิดว่าผมขอใส่ตัวนี้มาแล้วกัน จะได้ง่ายต่อการถ่ายทำว่ามันจะผ่านได้ไหม โอ้โห อือหือ ขัดใจมากเวลายิง โอ้โห อัพเป็นเลเวลสองซะเลย กากเอาเรื่องใช้ได้ ระยะไกลไหมเนี่ย ถ้าไกลกว่า สิบห้า เมตร ก็ ก็ยังดูดี แต่ถ้าไม่ไกลก็ โอ้โห ไม่น่าไหวแล้วอะต้องรอมีหกตัวก่อนถึงจะพอกันตัวเล็กได้ เริ่มเยอะแล้ว โอ้โห ดีนะที่วางคาเมราแมนที่ถือปืนพกไว้แค่ตัวเดียว ไม่งั้นแพ้แน่ๆระยะสั้นเกิน รอขายทิ้งอย่างเดียว โอ้โห จบเวลาไปที่ สิบเอ็ด นาที ยี่สิบแปด วินาที สรุปผลง่ายๆก็คือ อ่า Cameraman ดีกว่าในระดับหนึ่ง Camera Woman แพ้ทุกทาง เกือบทุกทาง แค่ damage ของ Cameraman หนึ่งร้อย ไม่เหมือนฝั่ง Camera Woman damage สองร้อย อย่าหาเล่นตัวนี้นะ เล่นตัวธรรมดาอย่างตัวนี้ดีกว่า ตี ศูนย์จุดห้า ก็จริง แต่ damage เม็ดละร้อย ไม่เหมือนอันนี้ ระยะแค่ สิบสอง อันนี้ระยะ สิบ ก็จริง แต่ถ้าช่วงต้นเกม ตัวนี้ดีกว่าเห็นเห็น กลางเกมก็ดีกว่าเห็นเห็น ส่วนนี้ต้องรอ late game ถึงจะเก่ง ซึ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ตัวนี้เก่งกว่า ผมเทรดมา แต่ผมเสียดายมากเพราะผมต้องเสีย Dark Speaker Man ไป สำหรับคลิปวันนี้ คือการประลองเกี่ยวกับ Cameraman กับ Camera Woman กันนะครับ ว่าเก่งแบบไหนได้บ้าง หรือต่างกันแค่ไหน สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย ผมแต่งตัวแล้วนะครับ ไม่ดูเหมือนไก่อ่อน